ผมพบกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เขาบอกประเทศเขาเนี่ยนะเมื่อ 60 ปีที่แล้วเนี่ย เขาเล่าให้ผมฟัง ว่าประเทศของเขาเนี่ย 60 ปีแล้วเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก แล้วบัดนี้ 30 ปีที่ผ่านมาไม่มีการเริ่มปฏิรูปประเทศ นะ ถึงแม้ว่าจะคนละระบบกับเราก็ตาม เขาบอกว่า 30 ปีเขาสามารถที่เอานำพาประเทศของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกได้ วันนี้เขาเริ่มต้นต่างๆ มากมาย นะเส้นทางสายไหม ทางบกทางทะเล ความเชื่อมโยง connectivity FTAP ข้อตกลงการค้าอาเซียน จีน ธนาคาร AIIB ธนาคารอาเซียนเขาเดินไปโน่นแล้ว นะ ทางด้านประชาคมยุโรปเขาก็มี World Bank มีอะไรของเขาไป มันก็เป็นการแข่งขันของมหาอำนาจแล้วเราอยู่ในเสี้ยวหนึ่งของตรงนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าเอ๊ะบางคนบอกว่าไม่เห็นเป็นไรก็ทะเลาะกันไปก็ไม่เป็นไรหรอกอยู่อย่างเงี้ยอยู่ได้ประเทศไทยข้าวก็มีกินผม
จัดลำดับความช่วยเหลือตรงนี้และจัดสรรงบประมาณรายปีลงไปนะจะเห็นได้ว่ารัฐบาลพยายามทำทุกอย่างถ้าท่านมอง ด้วยความเป็นธรรมจะเห็นว่าหลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะนะการพัฒนาบางทีเรากินเราอยู่เราใช้เราต่างบางทีมันชินตาไงว่าเอ๊ะตรงนี้เราไม่เคยย้อนกลับไปว่าเอ๊ะก่อนหน้าเมื่อ5 ปีเป็นยังไง10 ปีแล้วมันเป็นยังไงวันนี้มาถึงวันนี้ได้ยังไงลองถามย้อนกลับไปดูลองมองกลับไปดูที่ว่าอะไรมาดีขึ้นบ้าง อะไรยังไม่ดีผมก็พร้อมที่จะรับฟังจากบรรดาสสของท่านจากน้ำตรีต่างๆขึ้นมาเป็นข้อมูลให้ผมอีกทางหนึ่ง ผมเองก็เรียนรู้มาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาคำว่าเรียนรู้ของผมคือเรียนรู้จากท่านเรียนรู้จากการทำงานของท่าน เรียนรู้จากปัญหาของท่าน นะ เพราะฉะนั้นผมก็เกิดแนวคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะในเมื่อ เราเนี่ยเคย มีการประกาศมานานแล้วล่ะเรื่องของการที่เราจะเป็นแหล่งอาหารโลกอะไรทำนองนี้นะ เราจะเดินหน้าไปสู่นั้นได้อย่างไรถ้าชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเขายังไม่มีรายได้ที่เพียงพอจากการทำการเกษตร นั่นคือสิ่งเราต้องมาคิดเป็นโจทย์แล้วนะ เรามีโอกาสแต่เราก็มีวิกฤตมากเสมอ วิกฤตสำคัญที่สุดคือเรื่องของสภาพภูมิอากาศสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะใช่ไหมพายุเข้าระบายน้ำไม่ทันระบบน้ำปกติได้ระบายได้เพียงแค่ไม่กี่ร้อย มิลลิเมตร อันนี้มันมาที่500มิลลิเมตรต่อวัน 5-6 ชั่วโมงมันก็ระบายไม่ออกเหมือนกัน นะอันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดมาเป็นครั้งคราวเพราะโลกมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับตัวอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องหาทางที่จะให้เกิดความสมดุลให้ได้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหา ปัญหาทุกปัญหามันแก้ได้แต่ใจเราเนี่ยมันสำคัญที่สุด ว่าเราจะแก้กันยังไงนะอันไหนจะเร็วอันไหนจะช้าถ้าแก้ได้หมดพร้อมกันร่วมมือกันมันก็แก้ได้เร็วขึ้นทุกเรื่องอะนะผมพยายามทำอย่างที่เรื่องข้าวเรื่องการเกษตรเนี่ยเป็นดำริที่ผมคิดมานานแล้วแหละว่าเราจะทำยังไง ถ้าเราไปสนับสนุนเรื่องปลายทางอย่างเดียวมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยไม่เกิดการพัฒนาถูกไหม ทำยังไงให้มีรายได้มันต้องไปดูเรื่องอะไรการผลิตต้นทุนการผลิต นะคนจะอยู่ได้คือคนต้นทางการผลิตก็คือเกษตรกรคือชาวนา วันนี้การทำนาก็เป็นหลายรูปแบบด้วยกันนะเนาะ ทำเองบ้าง จ้างเขาทำบ้างนะ อะไรทำนองเนี้ย ใช่ไหม ที่ดินก็มีคนละขนาดบ้าง 5 ไร่ 10 ไร่ 20 ไร่
วันหน้าถ้าผมไม่อยู่ไม่มีใครพูด ท่านอาจจะสบายหูขึ้นก็ได้ แต่ท่านสบายใจขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะเกิด ผมก็จะกลับไปดูอะ นั่งดู คอยดูอะนะ การเป็นหัวหน้ารัฐบาลต้องรู้ทุกเรื่อง มันถึงจะกำหนดนโยบายได้ มันถึงจะกำกับดูแลติดตามได้ มันถึงไปส่งต่อให้กับผู้ว่าจังหวัดไปทำอะไร ผู้ว่าจะต้องวางแผนแก้ปัญหาในพื้นที่กับพาณิชย์จังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด ใครจังหวัดจังหวัดน่ะที่มีอยู่น่ะ ระดับอำเภอก็ไปอยู่กันในอำเภอ เพราะฉะนั้นผมให้อำนาจหน้าที่ตรงนี้ เพื่อให้บริหารบูรณาการร่วมกัน การบูรณาการคือไม่ใช่ท่านของงบประมาณกระทรวงนี้ได้ กระทรวงนั้นได้ กระทรวงนี้ได้ แล้วคือดี ไม่ใช่ ท่านต้องอยากได้เป็นกิจกรรม รัฐบาลก็มีหน้าที่ในการเอากระทรวงเหล่านั้นที่กิจกรรมเหล่านี้มาทำด้วยกัน มาของงบประมาณพร้อมๆ กัน มันจะได้เกิดเป็นแมส เกิดเป็นมวลขึ้นมาที่จะรับได้ มีผลเป็นรูปธรรม
ไอ้นี่รถไฟก็จะเอา ไอ้นี่น้ำก็จะเอา เอาทุกอย่างเลย พอเก็บภาษีไม่ได้ แค่พูดคำว่าพาเท่านั้นแหละไปละ โกรธละ เพราะกลัวคำว่าสีต่อไง นี่ผมต้องปรับรัฐมนตรีเป็นคนสมหมายภาษีไง นามสกุลภาษีไง ผมพูดเล่นนะ เดี๋ยวพี่หมอไม้โกรธผม ผมก็แหย่ท่านเรื่อยอะ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ